ปีที่แล้วก็คือ
ปีที่แล้วมีอีเวนต์ไหมคะ
น้อยมากครับน้อยมากโคราชเลยมั้ง
น้อยมาก แล้วปีนี้เดที่นี่ดีใจมาก รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยน้องออฟมาครั้งแรกด้วย
ครับ
แล้วเป็นอีเวนต์แรกของปีด้วย
ใช่ดีใจมากเหมือนกันครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อย อุ๊ยยิ่งยืนใกล้ยิ่งน่ารัก ชอบน้องตอนน้องทำหน้าทะเลนนะขออีกทีได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวกันนะ ป้าขอจิกเท้าแป๊บ
ทำไมอะครับ
คือน้องน่ารักจริงๆ ยิ่งมาอยู่ใกล้ๆทุกคนค่ะ หน้าใสมาก
ครับ
น้องออฟค่ะวันนี้นะคะเพิ่งมาครั้งแรกด้วยกับ Destiny Clinic พี่ตุ๊กตากระซิบบอกแฟนๆน้องออฟนิดนึงว่าช่วยสนับสนุนน้องออฟหน่อย
ครับ
เพื่อให้น้องออฟเนี่ยจะได้มาร่วมงานนะคะกับ Destiny Clinic ของเราตลอดบ่อยๆเยอะๆ
ครับ
หลายๆ ปีติดๆกันเลยนะคะ
ดีเลยครับดีเลยครับจ้างได้ครับจ้างได้เรื่อยๆเลย
ทางขวาผู้บริหารกระซิบ
อ๋อทางนี้แหละครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
กระซิบกระซิบกระซิบอ่ะละค่ะ มาพูดคุยกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับ
ครับ
Destiny Clinic ของเราค่ะ เป็นคลินิกนะคะ ความงามในเรื่องของการดูแลผิวพรรณ
ครับ
รูปร่างด้วยนะคะ แล้วก็เราเน้นในเรื่องของการย้อนวัย
ครับ
ให้หน้าใสค่ะ
อืม
ถ้าถามน้องออฟเนี่ย น้องออฟอยากให้ Destiny ดูแลเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
อยากหน้าเด็กครับ
หน้าเด็ก
ใช่เพราะว่า เราก็31แล้วอะครับ
เพิ่ง31 เอง
แต่ว่าเราอยากสตาร์ทไว้ที่ประมาณ25ได้ไหม
25
22ก็ได้ลงไปได้อีกไหม
สบายมากเพราะอะไรรู้ไหมว่า
ขอบคุณครับ
เพราะว่า Destiny Clinic ของเราค่ะ เรามีทรีทเมนต์ระดับ World Class
เยี่ยม
มีให้เลือกมากกว่า 50 ทรีทเมนต์
โห
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลหน้าค่ะน้องออฟหรือว่าจะเป็นรูปร่างมีเยอะมากถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มเรื่องสิวน้องออฟไม่มีอยู่แล้วเท่าที่พี่ตุ๊กตามองเห็น
ครับ อือฮึ ก็พอมีบ้างครับใช่
พอมีบ้างเราก็มีดูแลได้ หรือว่าใครจะมีปัญหาริ้วรอยนะคะ
ครับ อืม
รอยด่างดำดูแลได้หมดเลย และทรีทเมนต์นี้เป็นทรีทเมนต์ออร์แกนิก
ครับ
ได้รับมาตรฐาน FDA หรือว่าอย.นะคะของสหรัฐอเมริกาด้วย
อือฮึ โอ้โหก็คือ
ปลอดภัย
สบายปลอดภัยแน่นอนค่รับผม
ใช นะคะเป็นเวชสำอางด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญน้องออฟไปใช้บริการกันด้วยโอ้
อืม โอ้ ได้สิครับไม่มีปัญหา
และล่าสุดพี่แอดทักษะออนเขามาแล้วเขาลองมาเกือบทุกทรีทเมนต์น่าจะทุกแล้วล่ะทุกทรีทเมนต์นะคะของทาง
ครับ อือฮึ
Destiny Clinic เขาประทับใจทุกทรีทเมนต์เลย ตอนนี้มีโปรแกรม 2 โปรแกรมที่พี่ตุ๊กตาอยากแนะนำน้องออฟเพราะว่าทำงานเหนื่อยมากได้ข่าว
ครับ ใช่ช่วงนี้
เมื่อคืนก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหม
เมื่อคืนน่ะเสร็จประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งครับ
โอ้โห
ใช่
แต่ริ้วรอยใต้ตายังไม่ค่อยมานะ
ดึกดึกมาก มาไหม
มองกันไม่มา
โอเคได้ครับ
ออร่าสว่างแบบมากกว่าเดิมอ่ะแบบนี้เลยใช่
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ โอเค
อยากให้มาใช้อยากให้มาใช้
ได้เลยครับได้เลย
นะคะ อ่ะอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งเลย ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ มีชื่อโปรแกรมว่า Fotona 4D Laser ตัวนี้ค่ะไม่ใช่เลเซอร์ทั่วไป เพราะว่าน้องออฟนะคะ ทำไมหันไปก็มีแต่คนกรี๊ดแล้วเนี่ย พี่ออรักกระจายมากเลย
ครับ
น้องออฟตัวนี้โฟโตนา 4D เลเซอร์ไม่ต้องทำข้างนอกปกติเลเซอร์เขาทำนอกผิวถูกไหม
ครับ
อันนี้เขาทำในกระพุ้งแก้ม
ในกระพุ้งแก้มเลยเหรอ
ใช่ใช่เอาเข้าไปตรงกระพุ้งแก้ม
อ๋อฮะ
แล้วไม่เจ็บด้วยอุ่นๆเสร็จแล้วหน้ายกกระชับเลยครั้งแรก
ครับ กูก็ดีนะ
อยากลองไหม
ขอครับ
ได้เลยจัดให้เลยนะคะผู้บริหารเราเตรียมไว้ให้แล้วนะคะสำหรับน้องออฟนะคะ
ได้เลย ครับ
อ่ะเอาเป็นว่าเราแนะนำนะคะโปรแกรมของเราพอสมควรแล้วใครที่บอกว่าอยากย้อนวัยนะคะเปลี่ยนอายุผิวเปลี่ยนอายุคุณค่ะมาที่ Destiny Clinic ของเราเพราะว่าเรามีโปรแกรมให้คุณย้อนวัยเยอะมากนะคะ น้องออฟจ๊ะ
ครับ
วันนี้พี่ตุ๊กตาขึ้นมาพี่ตุ๊กตาแอบเห็นแฟนคลับของน้องคนหนึ่งเตรียมตัวมาพร้อมมาก
อ่าฮะ คนไหน ทำไมเหรอ
เนี่ยคิตตี้
อ๋อ
ชุด PPE
อย่างเงี้ยเลิศหลุดมาแล้วปลอดภัยแน่นอน
เลิศไหม เออปลอดภัยพี่ตุ๊กตาชื่นชมเลยนะ
เห็นแล้วในทวิตเตอร์ที่เขาลงด้วยใช่ไหม
คนนี้เหรอใช่ไหมใช่คนนี้ป่ะ
ใช่ปะ ฉันเห็น
เอาล่ะวันนี้ค่ะทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าทีมงานคะทีมงานพี่ตุ๊กตาฝากหน่อยค่ะ เอาแผ่นนี้ไปเก็บหน่อยเดี๋ยวหล่นเหมือนเมื่อวานอีกนะคะ ฝากพี่ตุ๊กตาฝากหน่อยจ้ะ วันนี้อยากจะบอกว่า คำถามของน้องออฟค่ะ
ครับ
แน่นมากอันนี้ไม่ใช่แค่หน้าเดียวนะคะมีหน้าหลังเพราะฉะนั้นพี่ตุ๊กตาขออนุญาตเอาอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องออกเลยเดี๋ยวมันหล่นอีกเมื่อวานพี่ตุ๊กตาก็
ฮะ ได้เลย
ทำหล่นมาแล้วเยอะมากแฟนคลับน้องๆของเราเยอะจริงๆนะคะ
โอเค
พร้อมไหมคะแฟนคลับขากับคำถามที่ทุกคนส่งมา
ใครเป็นคนส่งมาพวกทุกคนเลยเหรอ
ทุกคนเขาส่งมาคือเดซินี่ของเราเนี่ยไม่ได้จะถามแค่ว่าเราอยากรู้แต่เราเอาใจแฟนคลับทุกคน
ครับ โอ้โห
ใครอยากพูดคุยอะไรเราเป็นสื่อกลางให้กับน้องออฟด้วย
โอเค ไหนลองซิอยากฟังจังเลยว่าคำถามจะมีอะไรบ้าง
คำถามอาจจะกระโดดไปกระโดดมาไม่ต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกัน
โอเคได้
นะคะเอาล่ะเริ่มคำถามแรกค่ะ
ครับ
อยู่ๆก็ถามมาเลยเมื่อไหร่จะไปทะเลกับพี่กันคะ
ว่า เออ เออช่วงนี้เนี่ยกันเขาถ่ายหนังครับก็เลยยังไปด้วยกันไม่ได้
ค่ะ
ก็อาจจะเป็น ไม่เมษาก็พฤษภาแต่ว่าคุยกันไปแล้ว
คุยกันไปแล้วจะไปเที่ยวทะเล
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวอันนี้คำถามของพี่ตุ๊กตาเอง
ครับ
เตรียมชุดอะไรไปคะ
วาย เอาไปชุดเสื้อฮาวายกางเกงขาสั้นอะไรแบบนี้ละกัน
ฮาวายทีมฮาวายโอเค
ใช่ใช่
แล้วทำไมแฟนคลับต้องกรี๊ดด้วยล่ะคำถามพี่ตุ๊กตาเนี่ย
ครับ โอ้โห เธอฉันก็แก้ผ้าไม่ไหวหรือเปล่า ฮะเธอฉันแก้ผ้าเลยเหรอ
เอาละค่ะคำถามเยอะมากขออนุญาตนะคะเร่งเวลานิดนึงเราเหลือเวลาในการถามคำถามอยู่เพียงแค่25
โอเค
นาทีเท่านั้นค่ะพูดคุยกันได้แค่25
ได้เลยได้เลย
นาที
ครับ
อ่ะคำถามต่อไปในใจพี่ออฟอยากให้พี่อันไอพี่กันนะคะมางานนี้ด้วยไหมคะ
ตอนแรกคิดว่ามาด้วยกันครับ
ค่ะ
แต่ว่าถามเมื่อวานว่าอ้าวพรุ่งนี้ไปไหน บินแล้วค่ะ
บินเลย
ไปแล้วไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับแล้วก็
<laughs> ไปถ่ายหนัง
ไปถ่ายหนังครับผมแล้วก็บอก
อ๋อ
โอ้คิดว่าจะมาช่วยร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกเพลงสองเพลงนี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอรู้ว่าไม่มาก็อ่ะรับบทจำ
ค่ะ คนเดียว
ครับผมก็ต้องทำคนเดียวใช่
<laughs> ไม่เป็นไรยังไงก็มีซุปความเป็นซุปตาอยู่ในตัวอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณครับ
นะ ใช้เดียวก็ยังได้นะคะ
ครับ
น้องชมพู่น้องออนรอคอยคำตอบนี่นะคะ
น้องชมพู่กับน้องออยคือใครคนไหนอ่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับน้องชมพู่น้องออยสวัสดีครับ
นี่คือลายมือน้องชมพู่และน้องออน
โอเคเนาะ
โอเคทักทายทุกคนด้วยค่ะเดี๋ยวน้อยใจ
สวัสดีครับทุกคนครับขอบคุณมากที่มานะครับเอาเงียบกันหมดเลยขอบคุณครับ
เงียบกันหมด
อ่าฮะ
ทุกคนกำลังเฝ้าอินกับการถ่าย
โอเคโอเค
ไลฟ์สดกันอยู่แน่เลยเนาะพี่ออฟคิดว่าฉากไหนในซีรีส์ถ่ายยากที่สุดคะ
ฮะ ฉากที่เข้ากันสองคนนะครับ เอาจริงๆเอาจริงๆป่ะ
ขอขยายความ
ฉากในเต็นท์เนี่ยยากสุดเลย เออ แล้วคือเมื่อวานอ่ะก็ถ่ายฉากในเต็นท์ด้วยตอนกลางคืน
กำลังจะพูด มันยากตรงไหนหรอในเต็นท์น่ะ
มันยากตรงที่มันแบบ
มันเล็ก
40 คัทอะครับ มันเยอะมากมันเยอะมากมันหลายมุมพี่นุชชี่คือไม่ปล่อยเลยคือแบบโอ้ my god
คือพูดถึงพอฉากในเต็นท์น่ะทำไมหน้าแบบต้องฟินด้วยอ่ะ
ก็ คือพอนึกถึงแล้วก็ ตีหนึ่งตั้งเมื่อวานคือถ่ายตั้งแต่3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งอะครับจนถึงตีหนึ่งอะซีนเดียวครับ4
ค่ะ
ทุ่ม 5 ทุ่ม3 ชั่วโมงกว่า4 ชั่วโมง
โอ้โหได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเปื่อยเลยครับใช่
เปื่อยเลย แต่ตอนนี้ไม่เปื่อยแล้วนะ
ตอนนี้โอเคแล้ว
โอเคแล้วประกอบร่างกลับมาเหมือนเดิม
ได้แล้วครับ ใช่
คำถามต่อมาเลยค่ะเราต้องรีบกันเนาะพี่อ๊อฟจ๋า จะมีงานคู่กับพี่กันอีกไหมคะ
ก็มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆก็ทำรายการด้วยกันครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะมีอะไรที่ทำด้วยกันอีกครับ
ค่ะแล้วพี่ออฟอยากจะบอกอะไรกับพี่กันหนึ่งอย่างไหมคะให้หนึ่งอย่างค่ะ
อ๋อเก็บเงินเยอะๆนะครับ คือเรื่องเดิมแล้วก็จะเตือนเรื่องเดิมตลอดแบบ6 ปีที่ผ่านมาพูดเรื่องเดิมตลอดครับ
ค่ะ ก็แบบว่าให้เป็นคนรักกันออกมากยิ่งขึ้นนะคะ
ถูกต้องถูกต้องช้อปปิ้งหนักเกินครับ
พี่ออฟพูดถึงช้อปปิ้งแล้วของขวัญวันเกิดพี่กันให้หรือยัง
ปีที่แล้วเหรอ
ใช่ไหมปีที่แล้วหรือเปล่าคะคำถาม
ให้แล้วให้แล้วให้แล้วครับ
ให้ไปแล้ว
มันนี่ครับ
มันนี่
ใช่ครับเขาบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้เลย
คือแบบว่าตรงจุดเลย
เอามาเดี๋ยวเขาไปซื้อเอง
วิตามินเอ็มอย่างเดียวพอ
ใช่ครับใช่ถูกต้องเลย
กระจายเป็นของได้หลายๆอย่าง
ถูกต้อง
เลิศสุดเนาะต่อไปนี้ของขวัญวันเกิดของพี่ตุ๊กตาก็วิตามินเอ็ม
ใช่ ครับผมดีมาก
เลียนแบบละเริ่มเลียนแบบ
มันง่ายมันง่ายเราไม่ต้องปวดหัวด้วย
ง่ายอยู่ ใช่นะใช้มือคลิกทีเดียว
อืม ใช่
กดผ่านโทรศัพท์ไปเลย
ถูกต้อง
เอาละค่ะคำถามต่อไปเลยหน้าบีหน้าบีหน้าบีคลิกหน้าบีแป๊บอาจจะข้ามไปด้านบนๆนี้ค่ะเอาละค่ะคำถามต่อมาฉากเมื่อคืนหิวข้าวไหมคะ
ครับ เอาฉากเมื่อคืนก็ พูดได้คำเดียวว่าอิ่ม
อิ่ม
ใช่
อิ่มอะไร
อิ่มแล้วกันแล้วไปดูเอาอาทิตย์หน้า
ให้ติดตาม
ใช่
งานนี้ต้องมีลุ้นปะ
ไม่ต้องลุ้นเลยทุกคนพอเห็นเต็นท์ทุกคนน่าจะรู้ออกอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง ใช่เดี๋ยวรอดูอาทิตย์หน้า
คือน้องออฟรู้ไหมว่าพี่ตุ๊กตาสกรีนคำถามมา
ครับ
ถามเกี่ยวกับเต็นท์เยอะมากจนแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกพี่ต้องแบบตัดออกตัดออก
ใช่ อันนี้ทอนออกไปแล้วใช่ไหมครับ
พอแล้วค่ะ
ขอบคุณมาก
ยังมีอีกเยอะมากนะคะเกี่ยวกับเต็นท์เนี่ยปีหน้ามี
ได้เลยได้เลย
plan จัดวันงานวันเกิดไหมคะ
ปีหน้าเนี่ยถ้า ทุกอย่างมันกลับสู่สภาวะปกติเนี่ยก็คงจะจัดครับแล้วก็จัดในรูปแบบเดิมเดี๋ยวผมเลี้ยงเองปีเดียว
ค่ะ กำลังโอ้โหเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยแฟนคลับโหเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเขาไม่ธรรมดา
ไม่เอาเหรอ จะให้เหรอจะให้แทนเหรอ
จะให้แทนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เอาละคำถามต่อมาค่ะ Love Out Loud Fan Fest ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็ล่าสุดเพิ่งถ่ายโปสเตอร์ใหม่ไปครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยโปรเจกต์นี้จะเกิดขึ้นปีที่แล้วแต่ว่าพอมันเป็นปีนี้เนี่ยก็ต้องทำอะไรให้มันดู
ค่ะ ค่ะ
fresh ขึ้นดูใหม่ขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เพิ่งถ่ายไปแล้วเดี๋ยวการเลือกเพลงหรืออะไรตอนนี้กำลังอยู่ในลำดับการเลือกเพลงอยู่ครับแล้วก็
คือ
น่าจะกลางปีหรือว่าปลายปีนี่แหละน่าจะได้เจอกันครับ
ทุกคนก็รอติดตามกันได้คือพี่ตุ๊กตามองหน้าแบบไม่หันไปเลยนะคือน้องบอกว่าน้องนอนตี 1ตี 2ตี 3ใช่ไหมประมาณนี้แล้วน้องบอกว่าน้องเลข3 พี่ตุ๊กตาก็มองแบบมันไม่ใช่อ่ะ
ครับ ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่มันเลข2
ง่ายๆเลยนะครับหาหมอเยอะๆครับ
หาหมอเยอะๆก็มานี่ไงเด็กที่นี่
เนี่ยหาหมอบ่อยมาก ใช ถูกต้องครับมาที่นี่ได้เลย
ต่อมาเตรียมตัวเข้า
ครับ
safe house หรือยังคะ
เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่21ใช่ก็เดี๋ยวเข้าไปวันนี้ตั้งแต่วันที่21ครับแล้วเดี๋ยวออกมาทำภารกิจนิดหน่อยแล้วก็กลับเข้าไปอีกวันที่24
แล้วเตรียมอะไรไปบ้าง
ครับ หลายอย่างหลายอย่างก็เดี๋ยวมันจะมีชุดเซอร์ไพรส์วันสุดท้ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอุ้ยแล้วพูดทำไมวะเนี่ย
ค่ะ เซอร์ไพรส์เขาไม่พูดใช่ไหม
ครับขอโทษทีขอโทษทีเดี๋ยวเปลี่ยนเอา
หลังจากโควิดค่ะได้มาเจอ baby รู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้ ตื่นเต้นเหมือนเป็นแบบ อีเวนต์แรกในรอบ2 ปี 3 ปีอะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ได้ร้องเพลงต่อหน้าทุกๆคนมานานมากๆแล้วครับแล้วก็พอเจอคนเยอะขนาดนี้ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีก แล้วก็
แต่คนเยอะจริงอ่ะ
พอได้ร้องจริงๆก็แบบว่าเขาช่วยร้องอะไรอย่างเงี้ยก็ คิดถึงอ่ะมันคิดถึงบรรยากาศอะไรแบบเนี้ยฮะ
น้องออฟเชื่อไหมว่าตอนแรกที่น้องออฟยังไม่ได้เดินมาแต่ทีมงานลองเปิด sound test
ครับ
แฟนคลับกรี๊ดพี่ตุ๊กตาก็วิ่งออกอยู่ข้างในห้องวิ่งออกมาเขากรี๊ดอะไรกันน้องมาแล้วเหรอ
อ่าฮะ อือฮึ
สรุปคือเขาแค่ sound test ก็กรี๊ดแล้วคืองงมากคือแบบแฟนคลับรักน้องออฟมาก
เขาอาจจะเห็นคล้ายๆผมเดินผ่านหรือเปล่าแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็อุปทานหมู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไหนไหนไหนลองตอบพี่ตุ๊กตาหน่อยว่าเห็นคนคล้ายๆหรือว่ากรี๊ดรอคะ อ๋อกรี๊ดรอเลย <laughs> ดูทำหน้าดูทำหน้า
จริงอ่ะ โอเค
ทำหน้าเชื่อทำหน้าเชื่อมากทำหน้าเชื่อมากอ่ะสุดท้ายของคำถามแผ่นแรกนี่เพิ่งหมดแผ่นแรกนะจ๊ะ
โอเคโอเค ครับ
ปาไป10 นาทีค่ะ
ไม่เป็นไรผมตอบได้เรื่อย
อ่ะปาลาพี่คะขอให้พี่ออฟใจเย็นหน่อยลูกใจเย็นจ้ะขอให้พี่ออฟเรียกชื่อกลุ่มของเราหน่อยค่ะได้ไหมคำอ้อนวอนมากชื่อสีภรรยาออฟจุมพลค่ะ
ๆไหนแก๊งไหนสีภรรยาออฟจุมพล อย่าออกเสียงผิดนะ ถ้าเป็นสีอย่างอื่นนี่หนูยุ่งเลยนะ ไม่ใช่นะสีพัญญานะโอเคสีพัญญา
โอเค ต่อมาค่ะปีนี้จะมีจัดงานแฟนมีตไหมคะ
ปีนี้เนี่ยก็จะเป็นแฟนมีตที่ตามเป็นตามงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับแต่ว่าถ้าเป็นเดี่ยวๆของออฟกันเลยเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีโปรเจกต์เลยแต่ว่า
ค่ะ
ปีหน้าไม่แน่แต่ว่าปีนี้ยังไม่รู้เลยครับ
คือด้วยสถานการณ์โควิดด้วยเนาะก็เลยแบบไม่สามารถวางแผนอะไรที่ชัดเจนได้เลยนะคะต่อมามีซีรีส์คู่กับพี่กันอีกไหมคะ
ใช่หลายๆอย่างครับ อืม ครับ ซีรีส์คู่เหรอตอนนี้นับมียังไม่จบเลยเหลืออีกตอนหนึ่งครับแล้วก็ ถ้าทางผู้ใหญ่เขาอยากให้เราเล่นอีกเราก็เล่นแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลย
ใช่แล้วก็คือเราแบบอยากมีผลงานที่คนได้ชื่นชมกันอยู่แล้วนะคะอันนี้เป็นคำถามที่พี่ตุ๊กตาก็อยากรู้เหมือนกันนะคะเข้าเซฟเฮาส์ซีซั่นนี้จะมีลูกเพิ่มไหมคะ
อืม ใช่ อ่าฮะ มีลูกเหรอครับ หมายความว่ายังไงเอ่ย
พี่ก็ไม่รู้
หมายความว่า จะมีน้องเพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบว่าน้องศิลปินที่มาแบบว่านับถือเราหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคงจะมีแหละครับเพราะว่าหลายๆคนที่เข้าไปเจอข้างในนั้นบางทีเราก็ยังไม่เคยคุยเลยครับ
อื
แบบน้องซีจิมมี่อะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่เคยเจอเลย
ม ค่ะ คือคำถามชวนกำกวมมากอ่ะจะมีลูกเพิ่มไหม
แต่ว่าไอนีโอเนี่ยทุกคนรอดูได้เลยนะครับทะเลาะกับผมแน่ไม่ต้องห่วง นะฮะอืม
รออยู่แล้วเราทุกคนบอกว่าปักหมุดปูเสือแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าตื่นมาแล้วมีความสามารถพิเศษแก้ไขอดีตได้กับรับรู้อนาคตล่วงหน้าได้จะเลือกอะไร
รับรู้อนาคตเพราะเราจะได้ไม่ต้องไปแก้ไขอดีต
ชีวิตเดินไปข้างหน้า
ใช่
ไม่ย้อนหลังแล้ว
ไม่เอาแล้วอืม
ถ้าพี่ออฟได้รับพรจากพระเจ้าหนึ่งข้ออยากจะขออะไรคะ
ครับ
แล้วนั่นคือขอจากตัวเองเลยว่าอยากได้ของตัวเอง
คือถ้าตรงจุดเลยอ่ะถูกต้องแต่ถ้าตอบเอาภาพหน่อยเนี่ย
ถูกต้องเลยเหรอ
<laughs>
เอาขอตรงจุดก่อน
ตรงจุดเหรอครับเขาบอกว่ารวย
ค่ะ รวยใครๆก็อยากรวย
ครับ ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเอาหน้าก็คือขอให้สุขภาพดีแบบนี้ตลอดไปครับ
มันก็จริงๆมันก็ควรคู่กันนะ
หน้าใสหน้าเด็กอะไรแบบนี้ตลอดไปครับ
เดี๋ยวที่นี่เลยช่วยได้
ใช่ใช่
เข้าแบบว่าเข้าคลินิกตลอดโอ้
อย่าเพิ่งพูด ขอเอาภาพก่อน
เอาเหรอเดี๋ยวสร้างภาพเสร็จปุ๊บ
ครับผม ว่าช่วงนี้กินน้อยลงครับควบคุมอาหารอะไรแบบนี้เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะค่อนข้างมีพุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าช่วงนี้ลดแล้วออกกำลังกายคุมอาหารอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ก็คือควบคุมไม่ให้กินพวกแป้งเยอะแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ
ใช่ ใช่เน้นโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักครับ
ปกติชอบทานอะไร
อืม ขนมหวานครับใช่ขนมไทยเป็นหลักเลยครับ
ถึงว่าหน้าหวานเลยอ่ะ
Oh my god ชอบกินแบบพวก ขนมต้มขนมชั้น
อ่า หายากนะเด็กสมัยนี้ชอบกินแบบ
อะไรนะ ข้าวพองเงินล้านด้วย
สปอนเซอร์มาเดียวเข้าพองเงินล้านเนี่ย
ข้าวพองเงิน ไม่ครับข้าวพองอ่ะไอกันทำครับ
อ๋อ
เขาก็เลยอยากให้เราชอบกิน
อ๋อ ถึงนี่ถึงบางอ้อตอนนี้เลยเนี่ย
เป็น เป็นงั้นไป ครับ
มีอะไรอันนี้ถามไปแล้วปีนี้เราเข้ามหาลัยแล้วติวสอบหนักมากฝากพี่ออฟเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและเบบีอีกหลายคนเลยวงเล็บชื่อเนย
โอเคน้องเนย อ่านหนังสือเยอะๆนะคะลูกนะ อยู่ไหนอะน้องเนยอยู่ตรงไหน ยกมือที่ไหน
เขาชื่อเนยซ้ำมากอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
น้องเนยทุกเนยเลยแล้วกัน
สู้ๆสู้ๆครับสู้ๆครับมหาลัยก็เป็นอะไรที่กำลังจะก้าวไปสู่ชีวิตจริงแล้วพอเราจบมหาลัยเนี่ยการทำงานเนี่ยคือชีวิตจริงเลยหนูจะไม่มีการปิดเทอมจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สู้ให้เต็มที่กับชีวิตมหาลัยแล้วกันครับ
โอ้น้องออฟพูดดีมากเลยอ่ะเพราะว่าการทำงานนี่คือแบบทุกวันจริงๆไม่มีวันหยุด
อืม ไม่มีแล้วไม่มีการปิดเทอมอีกต่อไปใช่
ใช่ นะคะเอาละค่ะคำถามต่อไปค่ะถ้าให้พี่ออฟเลือกที่จะดูแลพี่กันโดยการซื้ออะไรให้สักอย่าง พี่ออฟอยากซื้ออะไรให้พี่กันคะ
ตู้เซฟครับ
ตู้เซฟ
ใช่ครับ
เข้าไปกับคำตอบข้อนู้น
ใช่ซื้อตู้เซฟครับแล้วก็เอาของที่เขามีทั้งหมดที่มีมูลค่าเนี่ยใส่ตู้เซฟครับเพราะว่าเขาเก็บของเนี่ยวาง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 อะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้แบบเขาดูแลของดีๆเก็บของดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวรหัสอ่ะมันอยู่ที่ผมเอง
เขาจัดการทุกอย่าง
ใช่เพราะว่าถ้ารหัสอยู่กับเขายังไงเขาก็เก็บไม่ได้แน่นอน
เอาอย่างนี้ไม่ต้องซื้อตู้เซฟหรอกให้เขาเอาของมาฝากไว้กับเราให้หมดเลย
อือฮึ โอ้เยอะนะครับ
ง่ายกว่า
เยอะมากเลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเธอเยอะมากๆจริง
ตู้เซฟคงต้องแบบว่าซื้อเยอะมากและตู้ใหญ่มาก
ๆใช่
โอ้โหน้องกันจ้าน้องกันคะฟังด้วยนะคะฟังด้วย
ฟังนะฟังฟัง โอเค
เอาละค่ะเบบีทุกคนคิดถึงปัปปี้มากเลยไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะ
ขอบคุณครับไม่ได้เจอกันนานจริงๆ แค่นี้เหรอครับ
แค่นี้เอง
อ๋อครับ
อันนี้คือประโยคบอกเล่า
อ๋อครับขอบคุณครับ
ต่อมาเลยค่ะเพลงวันนี้ที่พ่อใช้ร้องเพลงนี้ร้องเพลงนี้เพราะอะไร
เพราะว่าตอนแรกไงตอนแรกคิดว่าจะกันมาด้วยไงแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เลือกเพลงวินมาเพลงวินมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่รักไม่ลงก็กันเคยร้องแล้วอ่ะเอานี้ร้องด้วยกันอ้าวหายอ้าวคนเดียวครับผม
สรุปกันไม่มา
คนเดียวใช่มาคนเดียว
อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนส่งมาทุกใบเป็นคำถามเหมือนกันเลย อ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
ถามอะไรเหรอ
เขาบอกว่าปีนี้อยากถูกหวยขอเลขเด็ดค่ะงวดนี้
ตอนฉันพูด159ใครซื้อมั่งเอายกมือ
ถูกปะ
แล้วถูกป่ะ
ถูกด้วยเหรอ
เลิศ
งวดนี้แหละงวดนี้พี่ตุ๊กตาก็อยากรวย
ถูก มันเหมือนจะเป็นเหมือนแบบ เอากี่ตัวนะ
เออเดี๋ยว
6 ตัวถ้ารู้อ่ะ
หกตัว ถ้ารู้ซื้อมาเองแล้ว
รวยแล้ว ถ้ารู้ว่ารวยแล้ว3ตัวเหรอ
ปกติให้กี่ตัวปกติให้
ปกติให้2ตัวบ้าง3ตัวบ้างครับ
เอาวันนี้พี่ตุ๊กตาไม่โลภค่ะขอ3
3ตัวเหรอนึกไม่ออกอะตอนเนี้ยแต่ว่าถ้าอยู่ในนิมิตเลยอะ
อ่ะ ทุกคนเขาทึ่งเลยนะ
มีเลข5
มีเลข5อ่ะจด5 แล้วอะไรอีกอ้าว
แค่นี้ แล้วเดี๋ยวทุกคนก็
อีก สองตัวไปเดาเอา
ไปลุ้นเอาเองใช่แต่ว่านึกออกแค่เลขเดียวครับเพราะว่าถ้าเดี๋ยวพูดไปแล้วเนี่ยมันผิดหมดเดี๋ยวศาลจะล่มครับใช่เดี๋ยวจะไม่มีคนแบบว่ามาขออีก
โอเค แล้วถ้าถูกกับผ้าสามสีมาไหมน้องๆ
ก็ถ้าเห็นถูกก็ไม่มีถูกกันสักคนนะฮะ
ผ้าสามสีรอมานานแล้วออฟบอกใช่ไหมคะ
มาเลยมาเลย
ล่ะต่อไปค่ะคิดว่าเข้าเซฟเฮาส์รอบนี้จะได้ gadget ใหม่ๆในฝันไหม
อุ้ยเราเข้าไปไม่ครบวันอ่ะไม่รู้ว่าเราจะตามเขาทันหรือเปล่าแต่ว่าทันไหม เธอว่าทันเหรอ ก็หวังว่าจะทันแต่ก็อยากได้ครับอยากได้อยู่แล้วว่าใครๆก็อยากชนะ
ใช่ไหม
ใช่
พี่ตุ๊กตาก็เป็นกำลังใจให้นะขอให้ชนะค่ะตั้งแต่เล่น
ขอบคุณมากครับ
Not Me
อือหือ
คิดว่าการแสดงของพี่ออฟพัฒนาถึงระดับไหนแล้วคะ
โหเขย่งก้าวกระโดดเลยครับ
ไหนทำท่าหน่อย
มันคือตอนแรกมันเขย่งครับตอนสองมันก้าวครับแล้วตอนสามก็กระโดดไปเลย
ก้าวแล้วกระโดด ตกไปแล้ว
ใช่ขอโทษทีขอโทษทีขอโทษทีเพราะว่
น้องแบบ ลงมาเลยจ้า
าพี่นุชชี่นี่แหละครับผู้กำกับของเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
เคี่ยวเข็นมากแล้วก็เอารู้สึกว่าเอาได้ปลดล็อกตัวเองกับการแสดงในเรื่องนี้มากเลยครับพอได้มาเล่นทุกคนก็ชื่นชมเราเข้าไปดู react เข้าไปดูใน Twitter ว่าใครแบบพูดถึงน็อตมียังไงบ้างเงี้ยครับ
ค่ะ
พอพูดถึงในทางที่ดีเกือบทั้งหมดเลยก็ดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากภูมิใจในตัวเองด้วยเอาจริงๆครับ
เราก็รู้สึกปลื้มเนาะ โอ้โหแบบเป็นเราก็ปลื้มแบบแล้วแบบยิ่งเห็นแฟนคลับมาเยอะขนาดนี้นะคะรอต้อนรับมาบางคนมาแต่เช้าจ้ะ
เห็
รอแบบ
นบางคนนั่งอยู่ตามมุมตรงเนี้ย
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
นั่งตามร้านนู้นร้านนี้แบบโอ้โหวันนี้ร้านเขาบอกว่ายอดขายกระเตื้องขึ้นเลย
ใช่ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> ขอบคุณกันเลยนะคะที่เราได้มาเจอกันในวันนี้อันนี้แบบว่าพี่ตุ๊กตาชอบนะเพราะว่าเข้าชื่อเลย
ครับ
ที่เราได้มาเจอกันในวันนี้ใช่เดทินี่หรือเปล่าคะ
ก็ใช่สิจ๊ะใช่อยู่แล้วไม่ใช่ได้ยังไงนี่อยู่ข้างหลังตรงนี้เลย
นี่ไงเดทินี่
นี่
ถูกต้องใช่เลยนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่า Not Me มีโอกาสได้ทำต่ออยากให้เป็นซีซั่น2หรือว่าเป็นภาพยนตร์
อยากเล่นหนังไม่เคยเล่นหนังเลยไม่เคยเล่นภาพยนตร์เลยครับ
ค่ะผู้จัด
อยาก พี่โนชี่ครับเอาบอกพี่ถาเลยละกัน พี่ถาครับ
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อยขอ ขอเสียงอ้อนคนนี้หน่อย
พี่ถาครับ ลองดูครับพี่ถา ลองดูไม่ได้ขออะไรมากขอให้ลองครับเพราะว่าผู้กำกับของเราเนี่ยก็
ขอแค่ลอง
โหระดับสุพรรณหงส์อ่ะพี่ถาถ้าสมมุติเอามาทำเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากหรอกพี่ถาครับใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ไหมคะใช่ support ไหมคะขอเสียงหน่อยค่ะ พี่ถาคะเสียง support เยอะขนาดนี้เลยค่ะ
ได้ยินใช่ไหมครับพี่ถา โอเค
เยี่ยมมากเยี่ยมมากช่วงนี้ค่ะเห็นว่าออกกองอาจจะมีเวลาพักผ่อนน้อยอันนี้ตอบไปแล้ว
แล้วครับเพราะว่าเราก็ต้องหาอะไรทำอย่างอื่นให้มากขึ้นเพราะว่าเด็กสมัยนี้ครับเขาอะโตมากับอะไรที่มันเป็นดิจิตอลเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายเขาก็จะเป็นหลายๆอย่างเร็วแต่เราเนี่ยโตมาในยุคอนาล็อกที่กำลังผลัดเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเราอาจจะคิดว่างานเดียวของเราเนี่ยอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่อยู่มันไม่พอ
ไม่อยู่จริงด้วย
ใช่บางทีเราต้องทำ2งาน3 งานอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
ถูกต้อง ด้วยสภาวะเศรษฐกิจด้วย
ถูกต้องครับบางทีอะไรหนึ่งอันล้มไปเรายังมีอันอื่นมา support แทน
คือพี่ตุ๊กตาชอบนะชอบแบบความคิดระบบความคิดต่างๆของน้องออฟคือแบบดูแบบมีหลักการดูดีมากๆนะคะดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะคะ
ต้องโตขึ้น
แล้วถ้าหากว่าไม่ได้ถ่าย Not Me แล้วจะออกกำลังกายต่อไหมคะพี่ออฟคะ
ครับ อ อกตอนนี้ก็ยังออกอยู่เรื่อยๆครับเพราะก็พยายาม keep ให้เป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแต่ว่าพยายามทำน้ำหนักให้ขึ้นมาอยู่อีกประมาณสัก2โลให้มันแบบตัวหนากว่านี้นิดนึงครับแต่ว่าช่วงเนี้ยมันอยู่ในช่วงลีนก็เลย
ช่วงเรียนอยู่แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะบิ้วสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา
ใช่เดี๋ยวต่อไปจะอยู่ในช่วงกระบวนการบิวละ
ค่ะ ปกติออกกำลังกายแบบไหนอะคะใช้แบบ
ปกติบอกตรงไม่ออกครับแล้วก็พอมาเล่น
ค่ะ
Not Me เนี่ยก็เพิ่งมาเริ่มออกกำลังกายครับแล้วก็เขามีเวลาให้เรา6เดือนในการลดจาก68ตอนนี้เหลือ61หายไป7กิโล
อุ้ย เคล็ดลับมาเลยเคล็ดลับมาเลย
วินัยเลยครับล้วนๆ
วินัยอย่างเดียว
เมื่อก่อนเนี่ยเราชอบอ้างว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนแบบเฮ้ยไม่มีเวลาไม่มีเวลาแต่จริงๆแล้วมันมีแหละแก๊ปแต่ละวันเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่เราแบบขี้เกียจ
ค่ะ แบ่งนิดนึงก็ได้ค่ะครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็สามารถออกกำลังกายได้นะคะ
อะไรอย่างนั้นไป ใช่ ครับ
อยากได้ อันนี้ดีกว่านี้ดีกว่าตอนนี้กล้ามหน้าท้องมีกี่ลูกแล้วคะ ต้องเปิดไปล่ะ
สองลูกสองลูกตรงนี้มีแค่ตรงนี้ตรงนี้ยากสุดตรงนี้ยากที่สุดเลยสำหรับการที่เล่นแล้วมันจะขึ้นครับเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนสะสมน้ำตาลไว้เยอะใช่แล้วเราอ่ะ
สองลูก สอง จะขึ้น ของหวานอ่ะ
เอาออกอ่ะมันเอาออกยากตอนกินเราไม่คิดลำบากตอนเอาออกไงครับ
ค่ะ แต่ตอนกินมันก็ฟินนะ
อ๋อแต่ก็ต้องใช่แบบอยากให้ออกไปเหมือนกันแต่รออีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงประมาณสัก 3-4 เดือนอ่ะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวต้องมีแน่นอน
ค่ะ ต่อไปอยากได้ตุ๊กตาแบบริกตัวไหน ไหมคะ
จะซื้อให้เหรอ คนไหนอะคนไหนเขียนอะ
คนไหนถามมาอันเนี้ย
คนไหน
ยกมืออยู่ยกมืออยู่
เดี๋ยวไปโพสต์เดี๋ยวไปโพสต์
จะซื้อให้เขาเหรอคะจะซื้อให้พี่เอาเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เอาละค่ะรักพี่กันมากแค่ไหนคะ
ก็ต้องรักอยู่แล้วครับเพราะว่า ก็โตมาด้วยกันนะครับทำงานมาด้วยกัน6 ปีแล้วเราก็อยากให้เขาโตไปในทิศทางที่ดีบางทีถ้าสมมุติว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับเราก็อยากให้เขาแบบ คอย support ตัวเองให้ได้ก่อนหรือว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆเราอะพร้อมที่จะ support เขาเยอะแต่เราอยากให้เขาดูแลตัวเองให้ได้ก่อน
ทำไมพอบอกว่าน้องบอกว่าพร้อมจะ support น้องกันมีเสียงวู้วู้วู้อย่างนี้มา ให้กำลังใจ
เอานะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเหลือเวลา3 นาทีอ่ะเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาข้าวแล้ว
นาทีเองเหรอ โอเค
baby อยากบอกรักปะปีทุกวันเลยและปะปีอยากบอกอะไร
ครับ
baby บ้างไหมคะ
อ๋อ คือขอบคุณมากจริงๆที่แบบว่ายังมาหาอยู่ยังติดตามอยู่อะไรแบบเนี้ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยู่ด้วยกันมาแบบบางคน6 ปีบางคน 5 ปี4
ค่ะ
ปีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังติดตามเราอยู่เราก็รู้สึกว่าเออ คือเด็กรุ่นใหม่มาเรื่อยๆพี่นึกออกไหมเออแล้วก็ทำไมเขายังถึงติดตามเราอ่ะก็ไม่รู้อะไรมาโดนใจเหมือนกันแต่ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนเลยที่แบบยังนึกถึงยังติดตามอะไรเงี้ยครับ
ต้องพูดตรงๆอ่ะอย่างพี่ตุ๊กตาอยู่ใกล้น้องออฟพี่ตุ๊กตาอยากติดตามเลยเพราะอะไรเพราะเนื่องด้วยแบบไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะที่น่ารักนะคะนิสัยอัธยาศัยดี
อืม อืม
ระบบความคิดของน้องคือแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากเลยอ่ะพี่ชื่นชอบจริงๆนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะต่อมาอีกหนึ่งคำถามละกันคำถามสุดท้ายอ่ะสองสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวขออ่าน
เอาได้
คืนนับดาวจะออนเมื่อไหร่
คือนับดาวออนเมื่อไหร่อ่ะ รู้ป่ะพี่นนท์รู้ป่ะพฤษภาป่ะพฤษภาประมาณพฤษภาพฤษภาครับ
รอติดตามนี่คะ
ใช่ใช่
ชื่อพระรองคือนับดาวชื่ออะไร ไม่รู้อีก
ฮัลโหล แทนคุณชื่อแทนคุณ ใช่ครับแทนคุณ แป๊บนึงมันนึกไม่ออกมันไม่ได้ไปถ่ายงานทุกคน แทนคุณครับชื่อแทนคุณอืม
โอเคตอนนี้คำถามของน้องๆพี่ตุ๊กตาเป็นสื่อกลางถามให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามน้องๆด้วัยนะคะ
ขอบคุณนะคร บ ครับ
สุดท้ายท้ายสุดตรงนี้นะคะอยากให้น้องออฟพูดถึงแฟนคลับที่มารอให้กำลังใจน้องออฟในวันนี้กันนิดนึงค่ะ
อืม ครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับแม้กระทั่งชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4นะครับข้างบนก็
ชั้นห้า
ดีใจมากๆดีใจมากๆ ที่มาแล้วก็คือเอาจริงๆเวลามาอีเวนต์นะครับคือ
ค่ะ
สิ่งที่ให้กำลังใจเราดีที่สุดคือคนเหล่านี้เลยแฟนคลับของเราทั้งนั้นเลย่ baby ทั้งนั้นเลยแล้วพอเรารู้ว่าเขามาแล้วมาเยอะขนาดเนี้ย
แฟนคลับ ใช
คนเรามันก็ต้องแบบว่าดีใจอยู่แล้วอะว่าเออมาแล้วมีคนคอย support เราการร้องเพลงมันจะไม่เขิน
ค่ะ
อีกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
มันจะแบบรู้สึกแบบสนุกเนาะมี feeling อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว ก็คือเอาจริงๆแล้วคนพวกนี้หรือว่าแฟนคลับเราเนี้ยเราเจอกันบ่อยมากๆอยู่แล้วเราเหมือนแบบมาร้องให้กันฟังเหมือนแบบมาร้องให้เพื่อนฟังให้พี่ฟังให้น้องฟังอย่างเงี้ยครับ
เหมือนได้มาแบบว่าเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง
เออแล้วเขาพร้อมที่จะ support เรามันก็ดีใจครับดีใจมาก
ค่ะ แล้วก็นะคะอยากให้บอกรักแฟนคลับแบบบอกว่าปะปี รักเบบีทุกๆคน
ๆครับ ตายแล้วเขินไม่เคยบอกรักเลยอ่ะ
จริงเหรอ
แต่ว่าก็รักแหละครับเพราะว่าเราก็เห็นเขาคอยให้กำลังใจเราตลอดเวลาในวันที่เราเหนื่อยในวันที่เราถ่ายแล้วมีในวันที่เราถ่ายเรื่องอื่นเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คอยให้กำลังใจเราเสมอครับก็ขอบคุณมากๆครับรัก
ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันเนี้ยมันก็เขาอยู่กับเราอ่ะถ้าเราไม่รักเขาแล้วเขาจะรักใครอ่ะถูกป่ะครับ
ถูกต้องนะคะอ่ะอยากให้แฟนคลับทุกคนบอกรักปาปีพร้อมกันนะคะอ่ะ1
อืม
2 3
ขอบคุณครับ
สุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วค่ะเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 4 ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วกับ
อือ
Destiny Clinic ค่ะขอให้น้องออฟช่วยอวยพรให้คลินิกของเรานิดนึงค่ะ
โอเคครับผมครบรอบ 4 ปีของ Destiny Clinic นะครับก็ โอ้โห คือของเขาดีอยู่แล้วอะครับยังไงก็ต้องไปข้างหน้าเรื่อยๆอยู่แล้วครับแล้วของที่มีคุณภาพและปลอดภัยแบบเนี้ยยังไงก็อยู่คู่คนไทยไปนานๆแน่นอนครับผมหรือว่าใครถ้ามีปัญหานะครับก็เชิญได้เลยที่
ค่ะ
Destiny Clinic ครับผม
ใช่แล้วค่ะขอบคุณน้องออฟนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะลำดับต่อไปเดี๋ยวน้องออฟยังอยู่บนเวทีนะคะเราก็จะเชิญลูกค้าเรียกได้ว่า VIP Super VIP เลยนะคะขึ้นมาถ่ายภาพ